นายกรัฐมนตรีส่งเรื่องบิ๊กโจ๊กร้องขอความเป็นธรรมในคดีเว็บพนันให้กองวินัยและกองกฎหมายกลับไปพิจารณาซ้ำย้ำต้องพิจารณาให้รอบคอบโปร่งใสและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีกล่าวภายหลังการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.กรณีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติร้องขอความเป็นธรรม โดยระบุว่าที่ประชุมได้พิจารณาแล้วเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมและรอบคอบจึงได้ส่งเรื่องให้กองวินัยและกองกฎหมายไปพิจารณาตรวจสอบให้รอบคอบและส่งเรื่องกลับมายังที่ประชุมกตร.อีกครั้ง ยืนยันการทำงานต้องเป็นธรรมโปร่งใสสุจริตให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
เรื่องขอความเป็นธรรมของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ทั้งหมดส่งเรื่องให้ฝ่ายวินัยและฝ่ายกฎหมายไปพิจารณา ตรวจสอบให้รอบคอบเป็นธรรมและนำมาเสนอกตรในโอกาสต่อไป ผมขอยืนยันอีกทีนะครับเรื่องนี้นะครับจะพิจารณาดำเนินการให้เป็นไปตามหลักนิติธรรมโปร่งใสสุจริตให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับ